เฮ้ยมีความขรุขระ ตอนจับสัมผัส
3 2 1ซีเรียลคิลเลอร์สีเลือกคิดพร้อมหนึ่งเขย่าแล้วกินฟินทุกคำ
ไปเจ้าของพบกันได้แล้ววันนี้ สวัสดีครับผมมิสเตอร์โอปป้าเอจีและวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาลองดูกันว่าขนส่งต่างๆในประเทศไทยเนี่ย
คือทุกคนใครได้ดูสงครามส่งด่วนนะคะ เห็นใช่ไหมว่าแบบว่าเขาอะได้ทดลองให้แต่ละขนส่งอะส่งแก้วไวน์นะคะ และเขาก็ดูว่าแก้วไวน์ของใครอะส่งแล้วไม่แตกบ้าง วันนี้เราก็เลยจะมาทดสอบค่ะว่าถ้าสมมติว่าเรานะคะ ส่งแก้วไวน์ที่แบบบอบบางแบบเนี้ยใสๆเงี้ย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ไปที่ขนส่งแต่ละที่นะทุกคนขนส่งในประเทศไทยมีกี่อันเราจะส่งให้หมดเลยค่ะ มาดูกันว่าถ้าเราแปะว่าห้ามแตกด้วย แถม wrap foil wrap อะไรนะ bubble มันจะกลับมารูปทรงเป็นแก้วแบบนี้
Bubble
หรือแตกเพ้งไปเลยค่ะทุกคน ทุกคนเคยเห็นใช่ไหมที่แบบในข่าวอะที่เขาออกแบบโยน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 
ใช่ มาดูกันว่าขนส่งทั้งหมดในประเทศไทยเจ้าไหนปลอดภัยสุดเริ่มจากการแพ็คเลยเราแพ็คแบบหลายชั้นเลยนะผมจะเริ่มจากแพ็ค ด้วยหนังสือ
เอาหลายชั้นขนาดนี้เลยเหรอ
ได้หนังสือพิมพ์ก่อนเลยผมมามือฉมังเรื่องการแพ็คเพราะแพ็คมีมอเราบ่อยไง
ไปรษณีย์ไทยต้องปลอดภัยที่สุด
แน่นอน
เขายังคาดหวังอยู่เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
เคยเป็นสปอนเซอร์อาจุมม่า แค่จับเขาก็รู้สึกขนลุกอะ
แค่จับก็
เวลาจับพวกแก้วอะมันจะมีอาการแบบเนี้ย
กลัวแตกแล้วอะรอบนี้มันใช้
อันนี้ของอะไรคะอันแรก
ไม่รู้เราจะแพ็คให้เหมือนกันหมดแล้วก็จะไปที่ขนส่งนั้นตอนนี้เลยให้เห็นเลย
อ๋อ ความยาวของ bubble ต้องเท่ากันด้วยนะบี้เดี๋ยวบางอันมันหนากว่าอะไรไม่ถูกต้องนะเอาให้มันครอบคลุมเลยนะบี้ เดี๋ยวมันไม่เท่าเทียม
โอเคงั้นแกะออกมาก่อน
เราต้องเป๊ะเลยไม่ใช่หรอกเพราะอ่านคอมเมนต์บ่อยคอมเมนต์แบบ
อ๋อ
คนดูแบบจะรู้ว่าแบบอันไหนคือ bug ตรงไหนอะไรเงี้ยเขา
ดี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 
ชอบอ่านคอมเมนต์ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะคนดูต้องแบบพูดถึงอันนี้แน่
ดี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 
ๆแกทำอะไรฉันอีก พัดมันยิ่งถืออะไรแบบมีคมร้อนๆอะไรไม่ค่อยระวังด้วยทุกคนพร้อมแล้วโอเคครับพัดกระดาษหนังสือพิมพ์อยู่ไหนทำไม่เท่ากันด้วยเด้อ
เตรียมไปแล้วกระดาษหนังสือพิมพ์เท่ากันทุกอัน
โอเคเลิศพัดถอดหนังสือพิมพ์แล้วแปะให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเขาจะถอด bubble
หนังสือพิมพ์จะแปะทำไมอ่ะก็ห่อ
เราควรทำอันเดียวในคนเดียวกัน
ก็แช่ห่อหนังสือพิมพ์แล้วก็ห่อบับเบิ้ลเลย
อ่ะงั้นพัดห่อ bubble อย่าแรงมากนะเดี๋ยวลมแตก อ่ะท้าทัน
ทำไมอ่ะไม่ใช่แกได้ไงนาทีเนี้ย
โอเค มาเขาจับให้ก็ได้ อ้าวมาเลย
คือ นี่แค่นี้พันไงดีวะ ม้วนไปเลยไหมรอบ
เออม้วนหนึ่งรอบ ทำไม่เหมือนกันทุกอันเว้ย ตอนมันมาส่งอ่ะทุกคนเราจะแกะพร้อมกันหมดเลยนะคะเพื่อความแบบทุกคนจะได้เห็นไปพร้อมๆกันด้วย แกชอบทำให้ฉันเป็นแผลโดยบังเอิญใช่ไหม
อะไร
ฉันไม่เห็นเลย
อย่า แกมันโรคจิตจริงๆเลย
ระแวง ฉันไม่เคยทำร้ายแกสักครั้ง
ยังไม่เห็นเลยนี่เห็นแค่สองดำๆยังต้องส่งขึ้นอีกเดี๋ยวกูดูเอง โอเค ผมว่าที่แกมันดูน้อยกว่าฉันวะ
นะคะ
เข้าข้างเอง
มันไม่โดนอยู่แล้วใครจะไปทำโดนแฟนตัวเองเขาระวังสุดๆเหมือนใครบางคนหรอก
น่าไงย้อนกลับมาที่กูอีกอะ
เย้ครบแล้วอ่ะแพ็คเลยพี่
ฉันแพ็คแกแปะก็เทปไป
งั้นฉันแพ็คแกแบบว่าเทปดีกว่า
โอ้ยช้า
เฮ้ยทำได้
ทำได้อะไรผิดนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเดี๋ยวทำเองอย่ายุ่ง
อันนี้ต้องพับก่อน
มา เสร็จแล้ว ป้าคะมาแปะตรงนี้ก่อนเร็ว
จับกล่องสิ
กล่องที่หนึ่ง
เราตัดภาพไปเลยไม่ได้เหรอ ขนส่งที่หนึ่ง
ขนส่งที่สอง Thunder Express
ไม่ใช่แล้วขนส่งที่สาม
เฮ้ยไม่ใช่เขามารับ มีด้วยเหรอตรงเนี้ย
เอ้า
ไหนอะพี่ดูเขาดิ ข้างหลังเหรอ ไปดูไหม
โอ้เขาไปรับของเคอรี่
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยเขาไปรับของเคอรี่จริงทำไมอ่ะ
เออเขาก็ไปรับของเคอรี่พี่
เฮ้ย ผมงงไปหมดแล้วครับ
ไปรษณีย์ไทย รับของเคอรี่
งงอ่ะ
อาจจะเพราะว่านี่เปล่าทุกค่ายมั่นใจใช้ไปรษณีย์ไทย
เฮ้ย
เข้ามาสปอนเซอร์เราต่อได้นะคะปีนี้ ขนส่งที่สี่ ขนส่งที่เรารัก ขนส่งที่5โคตรล้ำนะทุกคน
เฮ้ยมันเป็นรักซักผ้าด้วยเหรอ
ใส่ไปนี้ แล้วเขาก็จะส่งให้เราเลยไป แต่เดียวนะ ฝั่งนู้นก็มี เฮ้ยมีครบเลยเนี่ย DJL Curly Flash อ๋ออันนี้แหละไป และนี่คือขนส่งอีกที่หนึ่งที่ใกล้บ้านเรามากชื่อว่า Ninja Vans แต่ ขนส่งไม่มีแล้วเหรอ
เหมือนจะปิดไปแล้วพี่
แต่ไม่เป็นไรในเมื่อขนส่งนี้วัดไม่ได้เราจะให้ขนส่งที่เปิดตัวใหม่มาแรงไฟลุกที่สุดในตอนนี้เป็นตัววัดแทน
ยังไม่เจ๊งอีกเหรอพี่
กำลังโดนยื่นล้มละลายอยู่ และที่สุดท้ายเราจะส่ง Nim Express อันนี้ผมเพิ่งเคยได้ยินมาเนี่ยแหละรู้สึกว่าผมอยากซื้อที่นี่ไว้ยังไงไม่รู้คุณอนุมัติไหม
อะไรนะ
อยากซื้อที่นี่ Thunder Express
ไม่อนุมัติ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราส่งแล้วมาดูกัน
ไปไหนพี่ <laughs> พ้นแล้ว
โอ้ดังกันใหญ่นะ พี่สันติปะ ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้นี่คือรถที่จะไปส่งกระจายสินค้าต่อแล้วผมดูได้ไหมพี่ขอดูหน่อยนะเฮ้ยนี่รถเหมือนตอนที่เราสั่ง เยลลี่มา
เออใช่
โฟดีเยลลี่จุ่มอาจจะเป็นรถอย่างนี้นะคนก็เปิดข้างๆเพื่อแบบเอาของลงโคตรเท่
จากที่ไม่รู้จักแบรนด์นี้มาก่อน
ตอนนี้รู้จักละ โอปป้า and อาจุมม่ามีบอดีเยลลี่จุ่มไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ ตอนนี้พัสดุทั้งหมดของเราถูกส่งมาเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองเปิดทีละอันว่าของใครจะดีที่สุดคือถ้าเกิดทุกอันสามารถส่งแบบว่าไม่แตกเลยนั่นคือดีที่สุด
นี่อันนี้มีแบบระวังแตกแปะมาให้เพิ่มอีกนะทุกคนแต่อันอื่นไม่มีนะ
อันที่หนึ่งส่งเร็วที่สุดนะครับมาภายใน1วันนั่นก็คือ
อันนี้มันคือส่งเหรอ
ใช่ทันเดอร์มาส่งเอง มันจะแตกไหม
อันนี้มันมายังไงอ่ะ
ก็ทันเดอร์เอ็กเพรสขี่มอไซค์มาส่งไง โอ้
เฮ้ย
มีแก๊สเยอะว่าละส่งไวยิ่งกว่าจรวดแก๊สติดเต็มกล่อง
ไม่ใช่เฮ้ยมาเป็นทรงเป็นรูปเป็นร่าง
เราจะแกะให้เบามือที่สุดนะครับ
มันมายังไงอะ
ก็บอกว่าทันเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่ง
ทัดเดอร์ขี่ตรงไหนก็เห็นอยู่ตัวติดกับเขาตลอด
ติดอะไรตอนคืนแกไม่รู้เลยไม่ใช่ออกไปข้างนอกบ้าน
แอบบ่อย
พูดมากนะมึงคนนี้
ไม่เอาอยากดูของคนอื่นไม่อยากดูของทัดเดอร์
แกไม่ให้โอกาสแบรนด์รุ่นใหม่ได้เฉิดฉายดีกว่า
ทัดเดอร์นอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้านอะไร
มันส่งตอนไหน
เอ้าแกคิดว่าทันเดอร์ไม่มีพนักงานเลยหรือไงเป็นไง ทันเดอร์ เอ็กซ์เพรส เป๊ะไม่มีรอยแม้แต่รอยร้าวแม้แต่นิดเดียว
อย่าไปสนใจนี่ค่ะนี่มันโกงป้าแบนต่อไปดีกว่าอันที่มาส่งวันแรกนะคะก็คือ
แฟลตนะครับใช้เวลา1วันค่าส่ง35 บาทถือว่าเร็วนะวันเดียวเองใช่ไหม โอ้
มาลุ้นกัน3 2 หนึ่ง ตึ้ง
ของแฟลชจะแตกไหม ไม่แตกสภาพทุกอย่างสมบูรณ์ไม่มีรอยร้าวใดๆทั้งสิ้นยอด
แถมมาไวอีก
ใช่ผ่านอันต่อมาของไปรษณีย์ไทยผมบอกเลยว่าโอ้โหกล่องเฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูสภาพเมื่อกี้สภาพกล่องของแฟลชจะมีแบบว่ายับเยินหน่อยผมไม่ดูเนี่ย มันจะมียับเยินเห็นปะ จะมียับเยินหน่อยแต่ว่า
แต่ไปรษณีย์ไทยมาเหมือนเพิ่งแพ็คเสร็จเมื่อกี้
ไม่ไปรษณีย์ไทยไม่มีรอยโอ้ยมีนิดนึงนะนิดหน่อย นิดหน่อย
ไปรษณีย์ไทยไปรษณีย์เจ้าแรกของประเทศไทย
ไปรษณีย์ไทยเราส่ง52 บาทมาถึงวันเดียวเหมือนกัน ผ่าน ไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นเยี่ยมปลอดภัยหายห่วงส่งไวไปรษณีย์ไทยที่เขาจ้างกูไปเนี่ยวันนี้เคอรี่
ได้
โอ้โหแต่ให้ดูสภาพกล่องนะฮะเคอรี่เห็นไหม
มาแบบ
บุบนะฮะบุบค่อนข้างบุบนะฮะ ยับจริงยับจริง
จริงน่าจะแบบกระแทกตรงนี้มา
น่าจะโดนแบบว่าซ้อนเยอะผมว่าคุณจะได้ไปต่อไหม
ทริง แต่เราห่อแน่นหนาขนาดนี้แตกนี่ก็แตกแล้วนะ
นั่นน่ะไม่น่าแตกดูทรง
3 2 1
พัน ปลอดภัย24 บาทคือทุกจุดที่เราส่งอะทุกคนจะบอกว่าระยะทางที่เดียวกันเลยส่งไปที่เดียวกันก็จะมีแบบบางที่นะครับที่แบบอยู่ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะแต่ว่าอยู่ละแวกเดียวกันเกือบหมดแต่ว่าเคอรี่อยู่ที่เดียวกับแฟลชตามที่คุณเห็นในภาพที่เดียวกันเลยเคอรี่อยู่กับแฟลชแล้วก็อยู่กับ J&T อยู่ที่ community เดียวกันเคอรี่ถูกสุดเลย
สุดยอดอันต่อไปดีกว่า
เฮ้ยอันนี้ชอบมีป้ายที่มึงบอกมีป้ายระวังแตกแปะมาให้เลย
ของใครอ่ะ
นิ่มเหรอ
ใช่
นิ่ม
อ๋อที่เราไปส่งที่ใหญ่ๆอะนะ
ใช่โอ้ยอันนี้กล่องดูดีมาก
กล่องดูดีเกินอ่ะ
กล่องดูดีไม่มีรอยอะไรสักทั้งสิ้นเลยดูดิ เห็นปะดูใหม่อยู่เลยอะ
กฎของบริษัทเขาคือห้ามโยนหรือเปล่าเนี่ย
นั่นแหละสิ
มันดูใหม่เกินไปอ่ะทุกคนปกติมันต้องมียับเยินสักนิดนึงเนาะ
ใช่
อันนี้กริ้งมาก
อันนี้ก็วันเดียวถึงราคา45 บาทแต่นี้จะอยู่ไกลจากตัวที่เราให้มาส่งหน่อย ดูดีนิมเอ็กเพรส
3 2 1
พัน
อันนี้
โอ้ย มีรอยแบบเจาะด้วยอ่ะโดนเจาะอ่ะเห็นปะใช่ไหมเนี่ยเหมือนโดนเจาะอะไรสักอย่างจิ้มไปอ่ะ
ไหน อ้าวทำไมมีรอยโดนเจาะ
มีรอย เนี่ยเป็นรอยจริงๆขาดด้วยเห็นปะ
อันนี้ของอะไร ไม่กล่องมาเป็น
นี่ของ J&T Express
สภาพกล่องก็มาแบบสมบูรณ์สมบันแต่คิดว่าข้างในต้องปลอดภัยนะมาลุ้นกันอะไรเหรอพี่
ขอแกะให้ดูหน่อย
ทำไมหรอ
ผมขอแกะป้ายข้างหน้าออกก่อนกล่องข้างหน้าบี้เป็นบูลด็อกเลยแล้วทำไม
จึง
J&T
มาดูกันว่ากล่องข้างนอกถึงจะบูบี้แค่ไหนแล้วข้างในจะเป็นยังไง เขาน่าจะมีระยะการวัดความกระแทกของกล่องเว้ยว่ากระแทกขนาดไหนเนี่ยขนาดนี้ถึงจะไม่แตก
หรืออาจจะเป็นเทคนิค เขาหรือเปล่าให้กล่องมันย่นหน่อยจะได้มีแรงยืดหยุ่น
ซับ
ใช่ผ่าน กูได้ไปต่อ
เฮ้ยตั้งแต่เราเปิดมานี่ยังไม่แตกสักใบเลยนะทุกคน
นั่นน่ะดิ
สุดยอดแล้วทำไมของที่เขาสั่งมาแบบที่ไม่ได้มาออกคลิปมันถึงแตก
มาถึง อันสุดท้าย DHL
อันนี้มาช้าสุดเลย
มาใช้เวลาส่ง2 วัน
น่าจะไปต่างประเทศมาเพราะว่าแบรนด์นี้เขาส่งต่างประเทศได้
นั่นสิ ใช่แบบนี้คือต่างประเทศใช้กันตลอด
อาจจะไปทัวร์ต่างประเทศมาแล้ว
อาจจะเป็นแก้วที่แบบอยู่ที่ลอนดอน Made in Thailand แต่ว่า
<laughs> ล้อเล่น
Made in London มานิดหนึ่ง Fly in London แต่กล่องก็มีความบุบเหมือนกันนะเนี่ยเห็นปะเห็นปะโดนเจาะไปเหมือนกันเลย
<laughs>
ข้างๆก็แบบเนี้ยฮะทุกคน
ไอ้โดนเจาะมันคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
เนี่ยดูดูดูดิดูตรงนี้
มันไปโดนอะไรมา คือเจาะนี่มันคือยังไงมันไปโดนอะไรมาจริงๆนะมันเป็นอุบัติเหตุเหรอ
น่าจะแบบว่า
มันการกระแทกของกล่องแต่ละกล่องก็เลยไปรูป่ะ
น่าจะมุมกล่องอันอื่นมาจิ้มโดนแล้วก็หนัก
อ๋อแล้วคนก็เลยชอบคิดว่าแบบโดนเจาะหรือเปล่าอย่างงี้ป่ะ
ใช่อาจจะนะผมก็ไม่ชัวร์ชอบแกะของไม่ทำไม
เขาเป็นคนชอบอย่างของขวัญเหรอครับ
ใช่เลยชอบไปขโมยแกะของแกได้ไง
อ๋อ
โอ้ก็ดู เฮ้ยมีความขรุขระตอนจับสัมผัส หรือมันจะแตก3 2 1
เห็นหน้าเขาไม่ได้เลยน่ารักไง
โอ้โห โอ้โห
หรือว่าไม่น่ารัก
6 นิ้วก่อน
หรือว่าไม่น่ารักสำหรับแก
ไม่ใช่แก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 
ผ่านหมดเลยทุกคน
จากการส่งทั้งหมดวันนี้ผมสรุปได้ว่าทุกอันก็ดูส่วนใหญ่ก็เหมือนกันหมด
ใช่เป็นดวงดีแบบ
ยกเว้นอันหนึ่ง DHL ส่งช้ากว่า
อ่ะ
ผมไม่รู้ว่าส่งช้าเพราะอะไรอาจจะแบบว่าขั้นตอนที่เยอะกว่าหรืออะไรไม่รู้นะแต่ว่ามาช้ากว่าแต่อันอื่นอ่ะมาในวันอีกวันหนึ่งอ่ะหมดเลยยกเว้น Touchder ครับส่งภายในวันไม่ถึง2 ชั่วโมงถึงที่บ้านคุณเรียบร้อย
ตัดเดินนี่ล้ำจัง
ใช่แต่ทุกอัน
ส่งภายในวันนั้นเลยส่งปุ๊บได้เลย
ใช่แต่ทุกอันนี้คือสภาพดีเหมือนเดิมหมดไม่มีรอยแตกรอยร้าวแม้แต่นิดเดียวนะครับ
ใช่
อาจจะเพราะว่าคนแพ็คเก่งด้วยแน่นอนประสบการณ์การแพ็คของเราโอป้าจุมามีหมอแพ็คมาทั้งบริษัทเราแพ็คโหดมาก
สุดยอด ครั้งหน้าแกลองอย่างนี้ดิส่งแบบไม่แพ็คไม่ทำอะไรเลยอะไม่ห่อไม่อะไรทั้งสิ้นเลย
EP ต่อไปใช่ไหม
ถ้าคลิปนี้คนชอบนะเดี๋ยวคลิปหน้าทัชจะส่งแบบไม่มีบอบเบิ้ลไม่มีอะไรห่อเลยเว้ยจะไปแบบนี้เพียวๆเลยทัชจะทำจนกว่าแก้วทั้งหมดจะแตกให้หมดเลยเว้ย
ถ้าเกิดมันยังไม่แตกอะ
ทัชก็จะทำไปเรื่อยๆ
เราจะส่งทางเรือบ้าง
เราจะส่งแบบ
มอเตอร์ไซค์ รถตุ๊กตุ๊กสุดท้ายจะแขวนไว้ใต้รถแล้วดูมันจะแตกไหมเดี๋ยวเรามาดูกันถ้าใครอยากทำคอมเมนต์บอกเยอะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ
เอาคน แต่ว่าอันนี้เราแพ็คแบบปกติของคนส่งแก้วเลยนะถือว่าสุดยอดทุกอันผ่านหมดเลยอาจจะมีบางอันที่ดวงไม่ดีอาจจะกระแทกแรงไปหน่อยนะเวลาเราได้รับของมันเนี่ยบางครั้งมันแตกใช่มันก็อาจจะเป็นแบบดวงไม่ดีแต่เขาพื้นฐานเขาน่าจะระวังมากที่สุดเลยพอเราเขียนว่าระวังแตกอ่ะ
ใช่ บางแก้วไม่เท่ากันนะไอตัวก้านอันนี้ใหญ่อันนี้เล็ก ใช่ปะ อันนี้ใหญ่ เนี่ยใหญ่กว่าอันนี้เล็กกว่าอันนี้กลางๆอันนี้เล็กอันนี้ใหญ่อะอันนี้ใหญ่
ใช่
เล็ก ไม่รู้จะโทษใครดีเลยตอนนี้
อาจุมา
มี เช็คมีเช็คโปรตีน plant-based มีเช็คมีเช็ครสชาติสุดฉ่ำมีเช็คมีเช็คปรับระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก โอปป้า and อาจุมม่ามีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้